สวัสดีค่ะ พบกับช่องอากุกอกนะคะ
เพราะเราจะนอน
พักผ่อนเลย
สีมาแถวนี้เด้อ
พักผ่อนเต็มที่
ถ้าวันหาแนวเฮ็ดเป็นยังไงวะตำบักหุ่งตำเมียงเนาะบักเที่ยงเนาะ
เดี๋ยวก็เหนียวลำไย
ลำไย
เนี่ยเขาเทยังกินหน่อยแบบว่าตำบักหุ่งแล้วกินเมียงแล้วมันแซ่บ
ตำหุงประเดงนัวๆนะป้า
เนาะตั้งบ่วงกินบ่แซ่บเป็นแซ่บ
เว้าบ่หามา
นะ
ว่ามันคือยากจะประแดกนัวนัว
เดี๋ยวรู้เสียว่า
เดี๋ยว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 กระเป๋าอะไรเพิ่มพุ่นน่ะ
พี่เด็ก
ลังต่อลังต่อ
ไฟไฟไฟ
เมื่อวานกับ
ไวไฟของนายพอดี
ไฟไฟได้ป่ะทีโอ้ยคอยว่ามันยังมันมันคือมีเสือกพยุงมาพร้อม
คนเนาะโอ้รุ่นมาตรฐาน
ของไวไฟเขา
โอ้ยอัพคลิปบ่
ไหนไหน
ว่าแท้
ความสูงมันยังไม่เพียงพอ มันต้องปลายหางพุ่นน่ะ
ซักลอกลงมาบ่
อืม
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดให้นี่ วิธีการเอาลงเนี่ย
เอออ่ะโอเคไหม
การเอาลง
จะคอยดึงไหมคอยจะดึงแรง
ของกัปตันบอก
โอ้ขอโทษป้าหน่อยตรงกลางตรงกลางอะไรมาเลย
เออป้าไป
วิธีซักลอกอย่าฟ้าอย่าฟ้าเออโอ้ท่าอยู่อ่ะ
นี่ก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่
อ้าวของไผ่อันนี้นะ
อันนี้คือ Wi-Fi
ของไผ่
ของข่อยนี่ละ
ของเจ้าบ่
เออเครื่องนั้นเป็นเครื่องปล่อย Wi-Fi
ป้าด
เวลาเวลาเฮาเสียวลงเฮากะเฮ็ดแบบนี้ละ
ป้าด
เวลาเวลาเอาคืนกะ
ไวไฟเนาะนี่เนาะไวไฟเนาะโอ้ยนี่ของไวไฟ
ยอดสุดยอด
โอ้ยบ่ท่านเจ้าแล้วเอาขึ้นเอาลงแล้ววิ่นล่ะ
ฮะ
เอาว่าพูดเนาะพูด
จริงจริงจริงมันมันเร็วกว่าได้มันเร็วกว่าครึ่งหนึ่งเลย
เออมันสูงฮะ
แมนปกติมันโหลดคลิป 20 กว่านาทีมัน
กัปตัน
ประมาณสี่
เจ้าต้องเอาสูงกว่านายอีก ไปหามาเฮ็ดเฮากะ
มันเงินที่แรกว่ามัน
ชักขึ้นจะ
เป๋าแล้วเป็นแผนลงถ้ำมันคือเป็นมัด
อยู่อยู่ข้างในน่ะคืออย่างไหน
คือโทรศัพท์
โทรศัพท์อีกเครื่อง
โทรศัพท์ที่
เปิด Wi-Fi
เพราะว่าเราถ่ายคลิปเราขี้เกียจยื่นมือแบบนี้ ผมก็เลยเอาซิมเน็ตใส่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งปล่อย Wi-Fi จากข้างบนลงข้างล่าง
โอ้โห
เพื่อเป็นการลดการปวดมือ
ครับผม
เออชักลอกขึ้นไปเลยนี่
โอ้
เอาเสื้อคุณครั้งแรกนี่
นึกว่ากระเป๋าสมบัติใครสันดอก
ตอนเอาเชือกขึ้นครั้งแรกก็มัดใส่อันกิ่งไม้นี่เลยโยนขึ้นไปแล้ว มันก็พอดีกิ่งกิ่งนี่เลยก็น้ำเลยแล้ว
แต่ว่าตรงนี้นะเน็ตดีเลยนะมันเน็ตเต็มตรงนี้นะ
เออ
โอ้ทำไมว่า
ต่อไปต้นไม้ต้นนี้
นึกว่าของใครเนาะ
กระเป๋าหลายสีต่อไปนะ
ใช่แล้วป้า ต่อไป
ก็เริ่มจะ
ถ้าหลายสีมันสิดึงกัน
มันสิเดินกัน
เออเพราะฉะนั้นให้คอยสูงผู้เดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวแล้วตุกข่อยแห่งอยากดึงเจ้าหันแล้วเจ้าแห่งคักแล้ว
ตรงนี้มานั่งกับปูลูกเทียมได้สี่ขีดเต็มห้าขีดเต็มเลยนะ
ให้คอยเอาคืนผู้เดียวซะ
อย่ามาหล่อเล่นแบบคอยบ่
ว่าโอ้ว่ามาเดี๋ยวไปอะไรว่าก็ตลกเองมาแม่เบิ่งกระเป๋าอีหยังมันหอยอยู่เทิงหุ่นสะดอกว่า
เห็นแตะว่านนี่หัวป้า
แม่นบอกโอ้ห่างเป็นเนาะ
นึกว่าไผลืมไว้สันดอกที่แท้
มันอยู่ข้างบนแล้วเราเดินไปนู่นก็ถึงนะ
อันนี้แปลกๆแล้ว
เออเดินไปในบริเวณนี้ถึงหมด
ต้องของนายโพธิ
เนี่ยเป็นคนนายที่คนเดียว
เป็นไปไม่ก็ต้องปีนแล้วบ้านนี้เจ้า
ลังต่อว่าซั่นนะ
ลังต่อบ้านกัปตันแล้วเป็นสีส้มนี่เนาะ
นี่แหละโอ้ไม่พูดแล้วเน็ตเจ้าไปเฮ็ดจังซี่ละเฮ้ยก็ต้องใส่ไฟฟ้าแล้ว
สัมปทานเน็ตตรงนี้ไว้แล้ว
ต้องการไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าเอฟยูทูบเบอร์ต้องการเน็ตใช่ไหมถ้าอย่างนี้พอเพียงก็ต้นไม้ใครต้นไม้มันก็จับจองเลย
แผนใหม่บ่ป้า
แผนใหม่เลยกับตัวกระตอด
ว่าว่าซื้อๆซะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายซื้อเสือกมา
คือถ้าหากว่า FC มาเที่ยวเขาจะเห็นเนี่ยมันอะไรอยู่บนต้นไม้อะนะไม่มีใครเหมือน
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เนาะเอกลักษณ์ของแต่ละคน
เลย
คือสิเต็มทุกต้นไม้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยหาเน็ต
เออจองเลยเด้อต้นนี้นะ
ถุง เน็ตยูทูบเบอ ร์
ต้นนี้จองเลยเด้อ
ไม่ลุงคือว่าคือคักกันว่า
อะไรนะ เอา Wi-Fi ติดบนต้นไม้
อ่าไปของมันเลย
ก็นั่นไง
บ้า
ฮะ
ของคอดีไหม
ฮะ
ของคอดีกว่า
มันไม่ค้ามันต้นมันตามต้นไม้จะชัดเจนเด่นมาก
ต้นไผ่ต้นมันเลือกเอาโลด
เอ อตู้กันตอนเลยแล้ว เออคักขนาด
เอ้าภาษาไปลงหน้าแล้วน่ะอะลุงเสือไปถอนกล้า
เม็ดมักบัว
เมื่อเช้าที่แจ้งเขาแล้วนะเมื่อเช้าว่า
โอ้ไปทดสอบ
ถ้าใครที่บางคนเขาก็บอกว่าอ่าหลายๆคนอยากไปให้กำลังใจที่มุกดาหารใช่ไหมป้าก็เลยบอกว่าถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ยบางทีนั่งทั้งวี่ทั้งวันมันเมื่อยหรือว่าหรือว่าถ้าใครไม่ได้ไปที่มุกดาหารก็
แม่นั่ง
ให้มาถอนกล้าดำนารอมาไหว้แบบนี้เด้อให้มาเออให้มาลกกาดำนาทา
ผมคนแรกเลยครับ
เออ
กลับ
ฮะ
ผมคนที่สองครับ
กลับ
เอาลกตาก็ได้กันเอา
ท่านว่าให้อยู่นี่ดำหน้ากลับกลับเลย
ฮาโลกาไว้ทาก็ได้
เอ้ยบุคคลห่อกาแฟแก้วขาวอะเด้
อ๋อ มันมีอีกแก้วหนึงอยู่
Good morning
แต่มันไม่หลายแก้ว
Good morning
กาแฟไม่หลายแก้ว
คุณนาย
มาตาไซ
คุณนาย
ลุงก็ว่าประมาณนี้โอเคไหมลุง
เจ้ามาตาไซ
ลำบากรถไม่มีอะไรไม่มีเนาะ
เจ้ามาตาไซ
มาอยู่ตรงนี้ก็
นี่นะ
ถอนกล้ารอ
เจ้าไปไหนมา
คุณลุงอร่อยบ่เม็ดบัวนะ
นาน เจ้ารู้ไหม
ถามเนี่ยตอบได้ไหมเฮ้ย
พอพอ
พอพอพอ stop your mouth
อ๋อถ้าให้ตอบยังมีอิ่มซิมอยู่
กินบัวแล้ว
ความเห็นว่าจังไงแล้วมันจะครบเวลาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงสิบ่ได้กินข้าวเช้าเด้
ถามเรื่องอะไรครับ
กินบัวดอกบัวอร่อยมันมัน
โอ้ โจ้มีบัตรด้วยอ้าวนึกว่าโจ้
เอาบัว
บัตรโจ้
เอาต้องเยอะเร็ว
มีกระเป๋า
มา
เขาจะให้เขาจะอยู่นี่บ่เขาจะถาม
นี่เยอะล่ะไปกินไหม
แจ๋ว
ทำคอนเทนต์
รัฐบาลไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ถอนกล้า
อ่า
เออ
แจ๋ว
แต่ลุงว่าให้ไปทุกคนนะลุงบอกว่าใครอยู่ก็นั่นเลย เพราะว่าลุงไม่พูดอะไรแสดงว่าลุงให้ไปทุกคน
บอกไปหมดเลยกัน
อืม
เอินรถโดยสารมาเลย
ใครอยู่เฝ้าตรงนี้
ถ้าฟื้นไม่ไปครับ
เพราะว่าถามแล้วลุงไม่ตอบแสดงว่าลุงอยากให้ไปทุกคน
อืมไปพุ่นละ
ก็ไป
ถ้าฟื้นไม่ถ้าฟื้นบอกว่าจะเฝ้าเพราะว่าขามันบวม
อืมให้แกอยู่เซอะเฝ้าจ้าแต่ฟื้นขาบวม
ใช้ ลุงก็ให้ไปเพราะว่าลุงทำท่าไม่สนใจแบบนี้
อ่าลุงกินอยู่ ลุงกินอยู่
ไม่ใช่
พ่อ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 
อย่างนี้ ต้องให้ใครมาถามอย่างเงี้ย
เบาๆอ่ะตามยาวๆอยู่ใบอีกแบบนึงอ่ะ
โอ้มาเที่ยวนี้ก็ได้เสืองามแท้
อืมลุงพัน
เอามาฝาก
มีเสื้อแขนยาว
ลุงกินอะไรของเขาบอก
เสื้อพี่น้อง FC ฝากมา
บ่จ๊ะ
พี่ธดา
อืม
ของพี่ธดา
ครับ
มันระบุชื่อมา
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็
อืม
ไม่ยากหรอกเดี๋ยว
เพียงนี้นะคะทุกคน
เอาเสื้อจากลุงก็ได้
เจอกันใหม่คลิปต่อไป
วันก่อนก็ยังไม่ได้คืนตัวหนึ่ง
อืมเสื้อยังอีกลุงจิม
เสื้อ เสื้ออะไรเนาะอาดิดาส
อืม
แม่นอยู่บ่ล่ะบ่ถือบ่ล่ะ
อ่ะ
สีน้ำเงินน่ะ
แต่อาดิดาตัว
แม่นครับ
มันหลายอันนี่แหละอยู่ใน
อันนี้ก็อาดิดาสนี่
ได้เสื้อใหม่ละรอเนาะ
อื ม
ครับ
อ๋อเสียงก็หวาน
เสียงก็ครับครับแท้
ครับผม
สีน้ำเงิน
แต่แต่เบิ่งทรงนี่คือสดใสแท้
ขอบคุณทุก
สวัสดีค่ะพี่นวัด
ครับ
เน็ตเน็ตไว้
สวัสดีจ้า
สดใสจริง ๆ เลยโอ้คนเมื่อบ้านนี่สดใสมากแล้วเนาะ
อ้าวอะไรฮะ ตอนนี้
เอ้า
ลุงพันธุ์โยนอะไรใส่ลุงจิม
เสียงอะไรมาจากไหน
ดอกอะไรมันหล่นลุงกิม
แปดนาทีกันยัง
ยังแล้ว
ยังยังแป๊บ
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ช่องมนโอม